เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อกี้คือร้องเพลงเดี่ยวคนเดียวแล้วนะคะอยากมีคนพิเศษมาร้องด้วยนะคะจะบอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นเกือกบทุกอย่างเลยเป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งพี่สาวนะคะคอยผักดันคอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนแต่ก็ทําให้ผูกพันแล้วก็รักกันมากๆนะคะเรียกได้ว่า เป็นมากกว่าพี่สาวและกันที่สำคัญก็คือเป็นมากกว่าพี่สาวแล้วก็กเ,ปกกวววกเป็นมากกว่ารักด้วยค่ะ 自己。 ร้องได้ช่วยพวกเราร้องได้ไหมเธอเป็นมาเพื่อรักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่ตา้มตัมหัวใจจากนี้ทุกงอม คุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้ฉากลังสวยมากนะคะก็เพลงนี้เนี่ยเราสองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วต้องแต่เริ่มเข้ากองแล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะจะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า LGBTQ คลาสมาอยู่พอสมควรซึ่งวันนี้เนี่ยเราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอแล้วก็เราสองคนไม่จาเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็อยากจะชื่นชมชา์ลอตเมื่อกี้ที่ร้องเพลงเก่งขึ้นมากๆเก่งไหมคะ สวยไหมคะขอบคุณชาลลอตต์มากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกตพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญแขกพิเศษมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเบลจะบอกแต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคคิดมาหรือเปล่านี่อยากจ,จะบอกไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆพี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะคอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลยเวลาจะมีดรามา่าอะไรก็แล้วแต่หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งหนูเน,น้นการกระทำมากกว่าหนูจะทําให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ อหนูไม่เคยขออะไรเลยหนูขออย่างนึงได้ไหมได้ไหมคะหนูจะขออะไรช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวสิที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะจริงๆถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไรจะปิดไฟทำไมเอ่ย ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกว่าจะเป็นกำลังใจพี่ฟ้าเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะวันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหมใช่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ Hi p a p ฮ Hi Daddy นี่อยู่นี่ Hi she's my sister right now My name is Infa Walla and my nickname is ฟ้า Love you daddy อันนี้คงจะเป็น daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะมันก็เลยมีตลอดระยะเวลา4-5เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะแล้วก็ก็เนาะปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆก็เยอะมากจริงๆแต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคนมีความสุขไหมคะ นี่แหละเนาะขอเสียงบมือดังๆให้กับชาลอตออสซินหน่อยค่ะสวยมาก